สวัสดีครับวันนี้ก็พี่จะมาแนะนำนะครับจะมาแนะนำเห็นหลายคนโพสต์ในกลุ่ม หาหนังสือติวหาที่ติวอะไรเงี้ยนะครับก็ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ การเลือกนะเหมือนเลือกซื้อสินค้านะครับก็แล้วแต่ว่าใครจะ ถูก specification ในสินค้าชิ้นไหนนะครับแต่ปลายทางก็คือการ การที่เรา สอบได้นั่นคือปลายทางที่สำเร็จที่สุดนะครับ ทีนี้ก็อันนี้จะมาขอแนะนำนะครับว่าวิธีการเลือกนะครับ สมมติว่าเรา เพิ่งสมัครหรือสมมติว่าสมัครแล้วยังไม่ได้สอบยังไม่ได้อะไรยังไม่เคยทำอะไรนะครับ ก็คือ อ่า อันดับแรกก็ ก็คงจะต้องหาข้อสอบเก่านะครับ เพราะว่าการสอบฐานตำรวจเนี่ยมันยังไงเนี่ยมัน relate ข้อสอบเก่าอยู่แล้วนะครับ พอหาข้อสอบเก่าได้ก็หาหนังสือที่เฉลยละเอียดด้วยนะครับแล้วก็ หนังสือเนี่ยตัวเฉลยละเอียดเนี่ยในตัวคำนวณนี่ก็ก็สำคัญนะครับต้องมี ต้องมีตัววิธีทำให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ส่วนภาษาไทยภาษาอังกฤษ สังคมกฎหมายอะไรพวกนี้ก็ก็ต้องมีการเขียนว่าทำไมต้องตอบข้อนี้นะครับ ตัวคอมพิวเตอร์ก็เหมือนกันนะครับอาจจะบอกชนิดของแรมแล้วแรมก็แยกออกไปอะไรบ้างนะครับเหมือนกันอ่าน มันเป็นการอ่านเฉลยแล้วก็เป็นการอ่านหนังสือในตัวแบบนั้นนะครับแบบนี้ก็จะดีนะครับ แล้วก็การซื้อคอร์ส เอ่อมันแล้วแต่บางคนเนี่ยจะจะถูกจริตกับ กับการเรียนสดนะครับแต่การเรียนสดมันถูกจริตกับคนที่กล้าถามกล้าถามก็คือสงสัยกูถามเลยอย่างเงี้ยนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเรียนสดแล้วแบบไม่ได้ถามอะไรเลยไม่เข้าใจก็ไม่ถามนั้นไม่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ สำคัญก็คือตัวที่ เวลาสมมุติว่าเรียนสดแล้ว มีการบันทึกไว้นะครับมีการบันทึกวิดีโอ record ไว้จัดกลุ่ม Facebook กลุ่มปิดอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่า วิชาความรู้พวกนี้มัน เราควรจะสอบติดก่อนค่อยค่อยเผยแพร่เนาะนะครับอันนี้ก็ตรงก็คงจะเข้าใจ ก็ต้องมีการดูวิดีโอทบทวนนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ตรงไหนก็ capture แล้วก็ส่งไปถามครูอาจารย์ก็ต้องดูว่า ความ response นะครับว่าคุณครูคนไหนที่เขา ถามตอบ real time ได้นะครับแต่ว่าทางนี้ก็ต้องดูเวลาว่าง แต่ว่าถ้าให้ดีก็ ก็อย่าเกินอย่าเกินหนึ่งชั่วโมงในการถามของเด็กเราก็ต้องเคลียร์ คำถามของเขาให้ได้นะครับดีที่สุดก็ real time เลยก็ดีนะครับถ้ามีเวลาว่าง โอเคครับที่พูดที่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นการแนะนำนะครับก็ไม่ได้แนะนำว่าใครดีไม่ดีนะครับก็ลองดูเนาะนะครับวิชาความรู้เป็นเหมือนกันเลือกซื้อสินค้าก็ต้องเลือกให้ดีนะครับโอเคนะครับ สวัสดีครับ